แม่แม่มือใหม่มาทางนี้เลย แจกเทคนิคเตรียมความพร้อมก่อนให้นมลูกไปดูกันเลย เชื่อว่าคุณแม่ทุกคนก็อยากจะมีน้ำนมเพียงพอให้ลูกๆดื่มใช่ไหมคะ เรามาเตรียมตัวบำรุงน้ำนมด้วยเทคนิคเหล่านี้กันดีกว่าค่ะ เพื่อให้ลูกได้รับสารอาหารและภูมิคุ้มกันที่มีอยู่ในนมแม่ของเราอย่างเพียงพอ 5 เทคนิคง่ายๆ ไปดูกันเลย ข้อ 1 รับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มน้ำนมคุณแม่ค่ะ เช่น หัวปลีมะละกอสุก ขิง แล้วก็อัลมอนด์ 2. ให้คุณแม่เลือกดื่มนมที่มีโปรตีนคุณภาพดีค่ะ ขอแนะนำนมแพะดีจีค่ะ เพราะเป็นนมแพะที่มีโปรตีนที่ดี มีสารอาหารจากธรรมชาติ และมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครน์คล้ายนมแม่ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อจากนมแม่ ให้ลูกน้อยแข็งแรงไม่ป่วยบ่อยด้วยค่ะ 3. ให้ลูกดูดนมบ่อยๆ สม่ำเสมอ เพราะว่าการเข้าเต้านะคะ ถือว่าเป็นการกระตุ้นการสร้างน้ำนมของคุณแม่ที่ดีเลยค่ะ ข้อ 4 ปั๊มนมแล้วก็ให้ลูกเข้าเต้าให้ตรงเวลานะคะ ไม่ว่าจะปั๊มนมหรือว่าเข้าเต้านะคะ พยายามอย่าให้ตกรอบค่ะทำให้ครบทุกรอบตามเวลา และสุดท้ายข้อ 5 คุณแม่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ บ้านไหนใช้เทคนิคไหนแล้วได้ผลดี มาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ